อ่าเดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของครนจากคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหรมนะครับ ในครนคือทำยังไงนะครับ หลักการคิดจะคล้ายๆกับหรมที่เราเรียนไปนะครับ แต่มีที่ต่างกันอยู่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการหาคำตอบของเรานะครับ ซึ่งมันจะมีวิธีการหาคำตอบอยู่สองกรณีนะครับ ตัวนี้จะใช้วิธีการหารสั้นเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆหรม แต่สองกรณีนี้คืออะไรนะครับ ในกรณีแรกนะครับ คือตัวที่เรานำมาหารมันไม่ใช่จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะคืออะไรอ่ะดูจำนวนเฉพาะก่อนนะจำนวนเฉพาะที่ใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือเลขพวกนี้คือสอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด แล้วก็สิบสามนะครับ ถ้ามันไม่ใช่เลขพวกนี้ หรือเราต้องการเลขอื่นๆที่นอกเหนือจากเลขตัวนี้ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ แต่เราต้องดูก่อนนะ ถ้าใช้เลขที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะจะต้องหารได้ทุกจำนวนก่อนนะครับ อันดับแรกคือ มองดูก่อนนะว่ามันหารได้ทุกจำนวนไหม ถ้ามันไม่ได้ทุกจำนวนแล้วก็ลดระดับลงมาเรื่อยๆนะครับ ลดไล่ลงไปเรื่อยๆ เช่น ตัวนี้มีสามตัว มันต้องหารได้ทั้งสามตัว ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่ได้ทั้งสามตัว เราก็ลดลงมาจากสามก็เหลือสองตัวได้ไหมเอ่ยแบบนี้นะครับ แต่ต่ำสุดนะครับจะต้องหารได้สองจำนวนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้กรณีที่สอง ส่วนมากครูให้ตัวนี้นะ เราจะได้ไม่งงนะครับ พยายามใช้เป็นกรณีที่สองนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือยังไม่คล่อง พยายามใช้ตัวหารที่เป็นจำนวนเฉพาะ มันจะทำให้เราไม่ต้องสับสนอะไรมากนะครับ ถ้าเราใช้จำนวนเฉพาะ เราจะจำแค่อันเดียวคือ หารได้อย่างน้อยแค่สองตัวก็ได้ จะหารสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ถ้ามันเป็นจำนวนเฉพาะ เอาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับ เช่น สิบแปด กับ ยี่สิบ หลักการคิดเหมือน อ่าหรมนะครับ อันแรกคือ สิบแปด กับ ยี่สิบ เลขอะไรที่หารทั้ง สิบแปด และ ยี่สิบ ได้ อ่าตัวนี้อะไรเอ่ย อันนี้ถ้าใครไม่เก่งนะ ก็จำเทคนิคไว้ว่า สิบแปด กับ ยี่สิบ มันเป็นจำนวนคู่ ถ้าเป็นจำนวนคู่ใช้ สอง หารนะครับ สอง อะไรได้ สิบแปด สอง เก้า สิบแปด สอง อะไรได้ ยี่สิบ ก็คือ สอง สิบ นั่นเอง แล้วก็คิดต่ออีกว่าอะไรที่หารทั้ง เก้า และ สิบ ได้มีไหมครับ อ่าไม่มีนะครับ ไม่มี แต่การหาคำตอบดูให้ดีนะครับ ค ร น ของ ของอะไร สิบแปด และ ยี่สิบ คือ อันนี้จะต่างกันนะครับ ในการหาคำตอบ เริ่มจากข้างบนก่อนนะครับ ตัวที่อยู่ข้างหน้า อ่า เครื่องหมายหารนะครับ ก็คือเลข สอง ดึงมันมาก่อนเลย คูณด้วย เอาตัวผลลัพธ์ข้างล่างด้วยนะครับ มีเลขอะไรดึงมาเลย คือเลข เก้า คูณกับ สิบ คือเราจะได้เป็น สอง คูณ เก้า คูณ สิบ ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบคือคำตอบ อันนี้คำตอบมันจะสูงหน่อยนะครับในเรื่องพวกนี้ อ่ะต่อไปครับ ยี่สิบเจ็ดกับสามสิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก อันนี้ครูขอแบบเออคนเก่งหน่อยนะแบบนี้ ครูจะใช้สูตรคูณที่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้น้อยผลมันจะหารได้ยาวมากนะครับดังนั้นครูขอใช้สูตรคูณแม่ที่เยอะๆหน่อยนะครับ อ่าตัวนี้อะไรที่หารทั้งยี่สิบเจ็ดและสามสิบหกได้บางคนใช้แม่สาม แม่ที่สูงกว่าแม่สามที่หารทั้งสองตัวนี้ได้ก็คือแม่ เก้า หนูใช้แม่สามได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่เราต้องหารต่อไปอีกแต่ตัวนี้ครูขอใช้เป็นแม่เก้าเลยเก้าอะไรได้ยี่สิบเจ็ดคือเก้า สาม เก้าอะไรได้สามสิบหกคือเก้า สี่ สามสิบหก อ่าได้ตัวนี้นะครับแล้วเราค่อย หาคำตอบให้มันคอรอนอของโจทย์คือยี่สิบเจ็ดและ สามสิบหกคือคืออะไรเหมือนเดิมนะครับตัวที่อยู่ข้างในก็คือเก้าคูณกับข้างล่างคือสามคูณสี่ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่ากับเขียนตรงไหนดีอ่ะตรงนี้นะครับ เท่ากับเอามาคูณกันใครที่ไม่คล่องก็อาจจะกดเครื่องคิดเลขก็ได้นะครับอันนี้ครูจะเอาคูณกันก่อนคือสาม สี่ สิบสอง สิบสอง เก้าเป็นหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดคือคำตอบนะครับในข้อนี้ อ่ะข้ออื่นเหมือนกันครับจับดึงลงมาเลยคือสี่สิบแปดแล้วก็หกสิบ เอาสูตรคูณเยอะๆหน่อยบางคนอาจจะแม่สองแม่สามก็ได้แต่ตัวนี้ครูขอใช้แม่ที่เยอะนะครับคือแม่ แม่อะไรวะ อันนี้ใช้เป็นแม่สิบสองนะครับ สิบสองอะไรได้สี่สิบแปดคือสิบสองคูณสี่ สิบสองอะไรได้หกสิบคือสิบสองคูณห้า เนี่ยจะได้เป็นตัวนี้ออกมา ไม่มีอะไรที่หารทั้งสี่และห้าได้แล้วนะครับ คอรอนอของ ของอะไรเอ่ยสี่สิบแปด แล้วก็อ่าและ หกสิบ คือ คืออะไรเอาข้างหน้าก่อนนะสิบสองคูณกับ สี่คูณกับ ห้าซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอาขอตอบตรงนี้นะครับ ผลลัพธ์หาคูณกันออกมาได้เป็นห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบคูณสิบสองกลายเป็นสองร้อยสี่สิบ คนที่คิดไม่ทันก็อาจจะเครื่องคิดเลขปึ๊บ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 ไปไล่ จากภายนอกนะครับ เอาต่อมาครับเมื่อกี้สองจำนวนผ่านไปถ้าสามจำนวนล่ะทำยังไงครับ เหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยครับไม่มีอะไรแตกต่าง สามสิบ เจ็ด สิบสอง เอาตัวนี้อะไรที่หารทั้งยี่สิบเจ็ด สามสิบแล้วก็เจ็ดสิบสองได้คืออะไรดี อันนี้ เอาแม่ไหนดีครับ อ่ามันอาจจะเยอะหน่อยนะ เราก็ฝึกบ่อยๆเองนะครับอ่าตัวนี้เลขที่สามารถหารตัวนี้ได้นะครับคือแม่สามนะครับสามอะไรได้ยี่สิบเจ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สามอะไรได้สามสิบก็คือสามคูณสิบ ส่วนตัวนี้สามอะไรได้เจ็ดสิบสองก็คือสามคูณกับ ยี่สิบสี่ อ่าตัวนี้ อะไรที่หารทั้งสามตัวนี้ได้มีไหมครับ หารทั้งเก้า สิบแล้วก็ยี่สิบ สี่ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับสองก็หารทั้งสามตัวนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าที่ครูเคยบอกนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้นะครับหารได้อย่างน้อยสองตัวก็ได้นะครับ ตัวนี้ครูจะขอใช้เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพราะว่าครูจะต้องเอามาเข้าสู่สูตรนี้นะ ถ้าใครที่ต้องการตัวที่เยอะก็อาจจะดูก่อนสามตัวแล้วค่อยลดลงมาเหลือสองตัวหนึ่งตัวอะไรก็ว่าไปแต่หนึ่งตัวไม่ได้นะอย่างน้อยสุดสองตัวที่หารได้นะครับ อ่ะตัวนี้ เลขที่หาร อย่างน้อยสองตัวนะครูขอใช้เป็นแม่สองนะครับเพราะว่ามันมีเลขคู่เห็นไหมเอ่ยสองตัวก็ได้นะหารสองตัวก็ได้อย่างน้อย ครูขอใช้แม่สอง สองอะไรได้เก้า มันไม่มีค่ะก็เขียนลงมาสิครับ ต่อไปสองอะไรได้สิบคือสองคูณห้า สองอะไรได้ยี่สิบสี่ สอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่ คิดต่อนะครับอย่าเพิ่งรีบหยุดนะครับดูก่อนอะไรที่หารทั้ง เก้า ห้าแล้วก็สิบสองได้อีกมีไหมเอ่ยอย่างน้อยสองตัวนะครับอย่าลืมเอาสองตัวก็ได้อันนี้มีนะครับคือแม่ แม่สามครับ สามอะไรเห็นไหมสามกับสิบสองแม่สามหารได้นะครับทำไมหารห้าไม่ได้ก็ช่างมันนะครับเพราะว่าครูใช้จำนวนเฉพาะเห็นไหมเอ่ยถ้าใช้เลขพวกนี้เอาแค่สองตัวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ อันนี้ สามอะไรได้เก้าก็คือสาม สาม สามอะไรได้ห้ามันบ่มีค่ะเขียนไปสามอะไรได้สิบสอง สาม สี่ สิบสองเอาหาต่อเลขอะไรที่หารทั้งสาม ห้าและสี่ได้สองตัวก็ได้ มันบ่มีแล้วก็หยุดแค่นี้นะคะ ดังนั้นครน ของอาจจะยาวหน่อยนะในเรื่องนี้ หลายๆคนพยายามฝึกหรบให้แม่นนะครับท่องสูตรคูณให้แม่น ถ้าแม่นเมื่อไหร่เรื่องนี้ก็ไม่ยาก แล้วก็สนุกด้วย เพราะว่ามันได้ใช้จินตนาการเยอะนะครับ ของเจ็ดสิบสองคือคืออะไร เหมือนที่เคยบอกนะครับตัวที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายหารเอามาให้หมด มันมีเลขสามเอามาคูณกันเลยนะครับสามคูณสองคูณกับสามข้างล่างด้วยนะถ้าเมื่อไหร่เป็นคอรนอด้านล่างก็เอามาด้วยตัวนี้คือล่างสุดเอาแค่ล่างสุดนะครับคือเลขสามคูณกับห้าคูณกับ สี่ เราก็ไปกดเครื่องคิดเลขคราวนี้ อันนี้ก็จะได้เป็นสิบ สี่สิบ สี่สิบ คูณกับยี่สิบเจ็ด อ่าเราก็หาในสูตรคูณนะครับเจ็ดสี่ยี่สิบแปด แปดทดสอง สี่สองเป็นแปดเป็นสิบอ่าคำตอบคือ หนึ่งพันแปดสิบนะครับคือคำตอบ อ่าถ้าเราหารได้การคูณก็คงไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ อ้าวตัวนี้คราวนี้ อย่าลืมนะดูให้ดีนะครับอย่าเพิ่งรีบคูณรีบอะไรนะครับพยายามตัดให้มันหมดนะครับ สามสิบ หกสิบเอ้าเลขคือหลายแต่ครู โอ้โหมันบ่ยากค่ะ เอาตัวนี้เห็นบออะไรที่หารทั้งสามสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบได้ บางคนเอาแม่สิบก็ได้ค่ะได้เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะเอาแม่อื่นได้ไหมได้นะครับตัวนี้ครูขอใช้เป็นแม่ที่เยอะเลยนะ ถ้าใครที่ไม่แม่นก็อาจจะแม่สิบก็ได้นะครับอันนี้ครูขอใช้เป็นแม่สามสิบ สามสิบอะไรได้สามสิบ สามสิบหนึ่งครับสามสิบอะไรได้หกสิบ สามสิบคูณสอง สามสิบอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบก็คือสามสิบคูณสี่ หาต่ออีกได้ไหมอะไรที่หารทั้งสามตัวนี้ได้ถ้าไม่ได้ก็สองตัวก็ได้ อ่ะตัวนี้มีนะครับเห็นไหม อย่างน้อยสองตัวเห็นไหมเลขสองกับเลขสี่เป็นเลขคู่ เลขคู่เลขที่หารได้คือเลขสองค่ะ เอ้าสองอะไรได้หนึ่งบ่มีดึงลงมา สองอะไรได้สองก็คือ สองหนึ่ง สองอะไรได้สี่ สองสอง หมดแล้ว เราก็มาหาคำตอบครับครน ของสามสิบ หกสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบเขียนยาวมาก คือคืออะไรข้างหน้าคือสามสิบกับสอง สามสิบคูณกับสองคูณกับข้างล่างด้วยนะครับล่างสุดคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณสองหาคำตอบออกมาคราวนี้เท่ากับขอเขียนด้านล่างนะครับ อันนี้สามสิบคูณสองเป็นหกสิบ หกสิบคูณหนึ่งก็หกสิบเหมือนเดิม คูณกับอีกหนึ่งอีกก็หกสิบเหมือนเดิมหกสิบคูณสองกลายเป็นหนึ่งร้อยซาวค่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับในการหาคำตอบของครนฝึกบ่อยๆนะครับเราจะได้เก่งๆขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครนตัวนี้เราต้องไปใช้ในเรื่องการบวกการลบของเศษส่วนนะครับถ้าใครได้ครนมันก็จะช่วยให้เราทำในเรื่องการบวกลบเศษส่วนได้ง่ายขึ้นนะครับฝากด้วยนะครับเรื่องสูตรคูณ ท่องให้แม่นนะครับ